ดี FC มื้อนี้พ้อกันอีกครับ ป้ายรถเมล์พระราม 2 หม่องเก่า น้องเพิ่นคนพิการพร้อมครับ แขนขาด แขนขาดแล้วอุ้มตุ๊กตาคือสิเฮ็ดเป็นลูกนี่ครับ นั่งกินข้าวโพดอยู่ป้ายรถเมล์ เลียตนลาว คือสิสติบ่เต็มหรอก แต่บ่อยากว่าเพิ่นหรอกครับ เพิ่นคนได้เต็มอยู่ ตะกี้ก็เลยให้ตังค์เพิ่นไป 20 บาท เพิ่นกำลังใส่ถุงนะครับ กำลังใส่ถุงอยู่ ตัวนั้นมีคนเอามาให้อีกครับ แล้วก็ฮู้จักไหว้คนเป็นนะครับ ต้นทุนชีวิตมันต่างกันครับ ขอให้เขาปลอดภัยครับ บ้านอยู่ไสก็บ่จักดอกครับ อุ้มตุ๊กตาน้อย ไปกินข้าวโพด แท็กซี่อีกคันหนึ่งก็เอา แท็กซี่คันหนึ่งก็ เขาขอบคุณ เขาขอบคุณ ชูมือด้วย โอ้ย ครับผม สุดยอดครับ ไปไหนอ่ะจ๊ะ ไปแล้ว นี่ครับ อุ้มลูกน้อยคอยใจไปแล้วครับ ชีวิต เบิ่งกันไปครับ ชั่วโมงนี้ เพิ่นอุ้มไป อุ้มลูกน้อย มีแขนทั้งเดียวพร้อมครับ ขึ้นสะพานลอยไปแล้ว มีกะคุอันหนึ่งครับ มีคนให้ข้าวโพดกิน ให้น้ำกิน เอาก็ให้ไป 20 บาท แม่ค้าน่ะก็เอามาให้อีกครับ นี่ครับ แต่แท็กซี่ครับพี่น้อง บ่มีคนเลย แล่นมาสิ 100 กิโลแล้ว เดี๋ยวสิเข้าอู่แล้ว อยู่ไปก็ไม่มีอะไร เงียบครับมื้อนี้ครับ เงียบหลาย ได้จ่ายอยู่ดอกค่าเช่าจัก 200 พี่น้อง ชุบ เบิ่งหน้าเบิ่งตากันแน่ เออ จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ปลอดภัยโควิดกันเด้อครับเด้อ เกิดมาหล่อซื่อๆ ความหล่อบ่ได้ซอยหยังบ่าวแม้วเลย ความหล่อไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ <laughs> ยังยิ้มได้นะ พละพลน่ะยังยิ้มได้ อยากจะร้องเพลงให้คุณได้ฟัง แต่ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร หัวใจฉัน อู้ หายใจก็ยากพี่น้อง ใส่แมสสองอัน เอาไว้เท่านี้แหละพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง มีหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ บ่มีคอนเทนต์หยังดอกพี่น้อง พ้อข้างทางอีหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจสู่คนเด้อ สู้โควิดครับ สู้โควิด